ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาตัด ตัดยอดน้อยหน่านะครับ ตัดยอดยอดให้เขาออกดอก ทำแบบนี้เลยนะครับ ตัดยอดอย่างนี้นะครับ เอา ออกสี่ยอดสี่ใบพอ นี่ครับ ถ้าเราตัดแล้วเขาจะออก ออกดอกให้ให้ได้กินเลยนะครับกินทั้งปีเลยครับ ถ้ายอดไหนไม่ไม่ตัด เขาก็จะ ออกยาวๆไปเลยนะครับนี่สังเกตยอดนี้นะครับไม่ได้ตัดสักที นี่ครับ สังเกตยอดนี้ไม่ได้ตัดยอดนะครับ เขาก็ไม่ออก ไม่ออกดอกออกอะไรให้กินนะครับนี่สังเกตดอกนี้ยอดนี้ นี่ครับ ยอดนี้ตัด ตัดเขาก็จะออกดอกทั้ง สามสี่ดอกเลยนะครับ จริงๆนะครับถ้ายอดไหนตัดแล้วเขาก็จะออกดอกนี่ครับ สังเกตยอดนี้ตัด เขาก็จะออกดอก ยอดนี้ไม่ตัดเขาก็ไม่ออกครับ จำเป็นก็ต้องตัดครับนี่ครับตัดทิ้ง นี่ครับ ยอดนี้ก็ ออกดอกสามสี่ดอกเลยครับ นี่ครับ อันนี้ก็ออกดอกออกดอกสามสี่ดอกเหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนกันครับที่ที่ตัดไปแล้วนะครับ นี่ก็อันนี้ก็ออกที่ตัดไปแล้ว อันนี้ไม่ออกครับ นี่ครับ ยอดนี้ไม่ไม่ได้ตัดเขาเขาก็ไม่ออกให้ออกดอกให้กิน จำเป็นก็ต้องตัดครับ ถ้าไม่ตัดเขาก็ นี่ครับต้องตัดออกประมาณนี้ครับ ตัดให้หมดเลยครับ แล้วเขาก็จะออกลูกให้เรากินยอดละลูกสองลูกครับ นี่ครับสังเกตดู ยอดนี้จะออกสอง สองดอกออกดอกสองอันครับ ต้องตัดครับ คือตัดแล้วก็ใส่ปุ๋ยพรวนดินให้เขานะครับต้นน้อยหนานี่ครับ นี่ครับ อันนี้อันนี้ตัด เมื่อสักสองอาทิตย์ที่แล้วเขาก็ออก เรื่องจริงเลยนะครับถ้าถ้าเราตัดเขาก็จะออกดอกให้เราเลยนี่ครับอันนี้ อันนี้ก็จะสี่ห้าดอกเลยครับ ถ้ายอดไหนไม่ไม่ไม่ตัดเขาก็ไม่ออกครับนี่สังเกตเลยนี่ครับ อันนี้เราเราไม่ได้ตัดเขาก็ไม่ออกครับ จำเป็นก็ต้องตัดครับตัดออกสักสี่ใบพอครับ นับจากยอดมาสี่ใบ นี่นะครับตัดออกออกประมาณนี้ครับ สี่ใบ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ